กลุ่มฮูตียังไงก็ไม่มีทางครับที่จะใช้กำลังพลนะครับบุกเข้ามาทางใต้ เพราะว่ามันต้องเดินทางผ่านระยะทางกว่า 1,000 กว่ากิโลเมตร ซึ่งมองแล้วว่ามันก็ไม่ได้เรื่องที่หมูนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันครับ อิสราเอลเนี่ยก็ยังคงเปิดการโจมตีเป็นวงกว้างครับ โดยที่ไม่สนนะครับว่านักรบหน้าไหนเนี่ยมันจะบุกเข้ามา อิสราเอลเขาได้มีการเปิดฟอร์ตั้งแต่แรกเลยครับ คือเขามองว่านักรบกลุ่มใดก็ตามแต่ครับที่มีความเคลื่อนไหว เขาไม่สนใจนะครับจะชิงลงมือก่อน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ก็มาดูกันต่อครับ เรื่องของประเด็นสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในอิสราเอล แล้วก็ที่ฉนวนกาซา รวมถึงประเด็นพื้นที่อื่นๆนะครับ รอบอิสราเอล ตอนนี้มันก็มีกระแสข่าวที่บ่งบอกมาแล้วนะครับว่ากลุ่มนักรบ 4 กลุ่มใหญ่ที่เหลือนะครับ ที่เริ่มเคลื่อนไหวอันดับแรกเลยครับ นั่นก็คือกลุ่มนักรบฮูตี แต่สิ่งที่มันสร้างเซอร์ไพรส์ก็คือว่าจริงๆแล้วนะครับฮูตีเนี่ยไม่ได้มีอิสราเอลไม่ได้เป็นศัตรูตัวฉกาจ แล้วฮูตีนั้นก็ตั้งห่างจากอิสราเอลนะครับลงมาทางใต้เนี่ยเป็นหลักพันกิโล เพราะฉะนั้นการจะมีการใช้เรื่องของกองกำลังภาคพื้นดินนั้น มันเป็นไปไม่ได้เลยครับ คือฮูตีเนี่ยต้องอาศัยการยิงขีปนาวุธระยะไกลเข้ามาโจมตีอิสราเอลได้เพียงอย่างเดียว เพียงแต่ว่าศักยภาพของเขานั้นมองว่าสูงกว่า ฮามาส หรือบางทีอาจจะมองว่า ขีปนาวุธบางตัวนะครับเหนือกว่า ฮิซบอลเลาะห์ด้วยซ้ำไปครับ เพราะตลอดเกือบจะ1เดือนที่ผ่านมานี้ครับ กลุ่มฮูตีนั้นได้ทำการยิงทั้งโดรนระยะไกล ยิงทั้งขีปนาวุธล่อนนะครับ ตอนนี้ก็ปรากฏเป็นข่าวว่า กำลังใช้เรื่องของขีปนาวุธทิ้งตัวนะครับ ที่เราเรียกว่า ballistic missile และมันก็เป็นโอกาสแรกของทั้งสองฝ่ายเลยครับ คือฮูตีก็ทำการยิงขีปนาวุธประเภท ballistic missile เข้ามาโจมตีอิสราเอล ในขณะเดียวกัน อิสราเอลก็มีการงัดอาวุธตัวหนึ่งนะครับ ที่พวกเขาเนี่ยยังไม่เคยใช้เลยครับ นั่นก็คือขีปนาวุธแบบ Arrow 3 เป็นขีปนาวุธที่ออกแบบมาเพื่อไปสกัดยับยั้งภัยคุกคามที่มาจากขีปนาวุธ ballistic missile อิสราเอลจึงได้มีการงัดเอา Arrow 3 นะครับทำการยิงขึ้นไปแล้วก็เข้าไปสกัดกั้น แล้วก็มีความเชื่อมั่นได้ว่าการสกัดกั้นดังกล่าวนั้นน่าจะสำเร็จแล้วก็บรรลุผลนะครับ เพราะเนื่องมาจากว่าทั้งสองฝ่ายนั้นต่างยังไม่มีการเคลมเรื่องของชัยชนะหรือว่าความสำเร็จ ทีนี้ตัวขีปนาวุธ Arrow 3 นั้นก็มีการพัฒนา จากบริษัท 2 บริษัทใหญ่นะครับ คือ 1 ก็มาจากบริษัท Israel Aerospace Industry หรือว่า IAI บริษัทที่ 2 ก็คือ Boeing ของอเมริกา การพัฒนาดังกล่าวนั้นก็มีวัตถุประสงค์หลักนะครับ ก็เพื่อเอาชัยชนะจากภัยคุกคามที่มาจากขีปนาวุธที่มันยิงอยู่ในระดับความสูงมาก แล้วก็มีความเร็วมาก ขีปนาวุธแบบ Arrow 3 นั้นก็มีการเข้ามาประจำการในประเทศอิสราเอลนะครับ ตั้งแต่ในช่วงเดือนมกราคมของปี 2017 ซึ่งก็น่าจะประมาณ 6 ปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นองค์ประกอบสำคัญนะครับในการที่จะไปสกัดกั้น ของตัว Arrow 3 นั้นมันก็จะมีเรียกว่าเป็นยาน ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานจลน์นะครับ แล้วก็ไปกระแทกกับเป้าหมายนอกชั้นบรรยากาศโลกครับ คือมันจะไปกระทบกันทางกายภาพนะครับ แล้วก็ก่อเกิด ทำให้เกิดการทำลายระหว่างทางการเดินทาง นอกเหนือจาก Arrow 3 แล้วครับ อิสราเอลเนี่ยก็ยังมี Arrow 2 อีกที่มีความสามารถน้อยกว่าก็จริงนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะมีการใช้ขีปนาวุธตัวไหนนะครับเข้าไปสกัดกั้น ในระหว่างการแถลงข่าวเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับพลเอกพลัดไรเดอร์โฆษกเพนทากอนนะครับก็ได้มีการออกมากล่าวว่า กองกำลัง IDF นั้นสามารถทำการสกัดกั้นขีปนาวุธของฮูตีได้อย่างสำเร็จ นอกเหนือจากการสกัดกั้นขีปนาวุธแล้วครับ เครื่องบินรบของอิสราเอลก็ยังคงถูกส่งเข้าไปทำการสกัดกั้นภัยคุกคามที่มาจากทางอากาศ ก็จะเน้นที่โดรนกับขีปนาวุธประเภท cruise missile การสกัดกั้นดังกล่าวนั้นมันเกิดขึ้นตรงพื้นที่ของทะเลแดงครับ แล้วก็ได้มีการกล่าวถึงว่าการสกัดกั้นภัยคุกคามที่มาจากทางอากาศนั้นก็กำลังพุ่งตรงมายังประเทศอิสราเอล พวกเขาก็มีความจำเป็นนะครับ จะต้องทำการใช้เรื่องของเครื่องบินขับไล่ เข้าไปสกัดกั้นเป้าหมายดังกล่าว ทีนี้การสกัดกั้นตรงนี้นะครับ มันอยู่นอกเหนือดินแดนของอิสราเอล แล้วก็บอกด้วยว่าหลังจากการสกัดกั้นแล้วครับ มันไม่มีผู้บุกรุก แม้แต่ลำเดียว หรือว่าดอกเดียวนะครับ พุ่งตรงมายังประเทศอิสราเอล แต่ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในวันอังคารที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ล่าสุดนะครับ ที่มันกำลังยกระดับโดยกลุ่มนักรบฮูตี ที่อาศัยอยู่ทางตอนใต้ของเยเมน และก็เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ อิสราเอลเนี่ยก็เคยมีการส่งเครื่องบินเข้าไปสกัดกั้นเป้าหมายในเขตของทะเลแดง ซึ่งมองว่าการสกัดกั้นดังกล่าวนั้นน่าจะเป็นครั้งที่2นะครับ มันเกิดขึ้นหลังจากที่เรือพิฆาต USS Carney นั้นเข้าทำการสกัดกั้นขีปนาวุธ แล้วก็โดนครั้งแรกครับในเขตของทะเลแดง ส่วนเหตุการณ์ที่เหลือนะครับก็จะเป็นการปะทะกันอย่างประปรายนะครับระหว่างกองกำลัง IDF อิสราเอลแล้วก็กลุ่มฮิซบอลเลาะห์ที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านในเลบานอนนะครับ คือเหตุการณ์การสู้รบเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้มีการสู้รบใหญ่ เพียงแต่ว่ามันก็เป็นการยิงกันไปก็ยิงกันมาในลักษณะเช่นนี้นะครับ เหมือนเป็นการแหย่กันซะมากกว่านะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่ครับ กลุ่มนักรบฮิซบอลเลาะห์นั้นต่างฝ่ายเนี่ยต่างก็มีการจับจ้องนะครับว่ามันจะมีความเคลื่อนไหวหรือไม่ เพราะว่ากลุ่มนักรบฮิซบอลเลาะห์นั้นน่าเกรงขามยิ่งกว่าฮามาสนะครับ คือถ้าเขาเนี่ยนะครับมีการใช้กองกำลังภาคพื้นดินเนี่ยนะครับบุกทางตอนเหนือของอิสราเอลเนี่ยก็ถือว่ามันเป็นเรื่องที่ใหญ่ มันมีความแตกต่างจากกลุ่มฮูตีนะครับ กลุ่มฮูตียังไงก็ไม่มีทางครับที่จะใช้กำลังพลนะครับบุกเข้ามาทางใต้ เพราะว่ามันต้องเดินทางผ่านระยะทางกว่า 1,000 กว่ากิโลเมตร ซึ่งมองแล้วว่ามันก็ไม่ได้เรื่องที่หมูนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันครับ อิสราเอลเนี่ยก็ยังคงเปิดการโจมตีเป็นวงกว้างครับ โดยที่ไม่สนนะครับว่านักรบหน้าไหนเนี่ยมันจะบุกเข้ามา อิสราเอลเขาได้มีการเปิดฟอร์ตั้งแต่แรกเลยครับ คือเขามองว่านักรบกลุ่มใดก็ตามแต่ครับที่มีความเคลื่อนไหว เขาไม่สนใจนะครับจะชิงลงมือก่อน อย่างนักรบที่อาศัยอยู่ในประเทศซีเรียนะครับ อิสราเอลเนี่ยก็ทำการส่งเครื่องบินแบบ F-16 แล้วก็ไปหย่อนไข่นะครับใส่ฐานที่มั่นต่างๆ คลังแสง ของกลุ่มนักรบติดอาวุธเหล่านี้นะครับ โดยที่ไม่สนใจว่ามันจะเป็นการไปจุดไฟให้แก่กลุ่มนักรบเหล่านี้นะครับ เพราะเขามองว่า อิสราเอลเองนั้นก็เตรียมพร้อม ในเรื่องนี้มานานแล้วครับ แล้วก็พร้อมที่จะรบ ในความเป็นจริงก็คือว่าที่เขาต้องการไปเปิดฉากโจมตีขยายสมรภูมินะครับ หลากหลายทิศทางเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเขาพร้อมที่จะเล่นงานครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้ขอเล่นงานกลุ่มนักรบฮามาสก่อน แล้วก็มีความเชื่อมั่นได้ว่าหลังจากที่ไปจัดการกลุ่มนักรบฮามาสแล้วครับ กลุ่มนักรบที่เหลือเนี่ยอิสราเอลเขาเอาอย่างแน่นอนครับ โดยจับใจความจากผู้นำนะครับ ก็คือนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูนั้นได้มีการออกมากล่าวว่า สงครามครั้งนี้มันต้องรากยาวอย่างแน่นอน มันอาจจะเป็น 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือนก็ตามแต่ครับ ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ แล้วเขาก็ดูแล้วว่า มันคงไม่จบง่าย เขาออกมายอมรับอย่างตรงไปตรงมา และอเมริกาก็มีท่าทีที่สนับสนุนอย่าง 100% ส่วนในประเด็นทางด้านของการเมืองนะครับ ก็ทูตซีเรียประจำสหประชาชาตินะครับ ก็ได้มีการออกมากล่าวกับคณะมนตรีความมั่นคงที่บอกว่านอกเหนือจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในซีเรียแล้วครับ ชาวซีเรียนั้นยังเผชิญกับโอกาสที่น่าสะพรึงกลัวแล้วก็บานปลาย หากว่าสงครามดังกล่าวนั้นมันขยายตัวเป็นวงกว้างนะครับ หลังจากที่ กลุ่มนักรบฮามาสได้มีการบุกเข้าไปยังอิสราเอลแล้วก็ไปโจมตี และหลังจากนั้นมานะครับ เหตุการณ์เนี่ยมันก็ตีกลับมาทางฝั่งของฮามาสซึ่งซีเรียก็บอกว่ามันอาจจะมีการแพร่กระจายนะครับเข้ามายังซีเรียก็ได้ แล้วก็ยังมองว่านั่นคือความเสี่ยงนะครับ อาจจะเริ่มต้นขึ้นแล้วก็ได้ครับ แต่ว่าอิสราเอลนั้นก็ยังคงดำเนินการนะครับ ที่เรียกตัวเองว่านี่คือปฏิบัติการการลุกคืบภาคพื้นดินแบบขยายวง โดยเฉพาะที่ฉนวนกาซา มีวัตถุประสงค์นะครับก็คือไปจัดการกลุ่มนักรบฮามาสและก็เป้าหมายทางทหารหลายแห่งนะครับ เชื่อมั่นได้ว่าในแต่ละวันนั้นนะครับ อิสราเอลเนี่ยมีการโจมตีเป้าหมายทางทหารหลักร้อยเลยครับ อย่างเมื่อวานนี้ครับมีการเข้าไปโจมตีถึง 600 เป้าหมายด้วยกัน ตามพื้นที่ต่างๆนะครับ ไม่ได้เน้นเฉพาะที่ฉนวนกาซาเท่านั้นครับ พื้นที่อื่นๆด้วย แล้วก็เมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยครับก็เล็งเป้าไปกว่า 300 เป้าหมาย
อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารอยู่ตลอดเวลานะครับ